ครับผม สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันนะครับ กับคนเก่าคนเดิมนะครับ อันขายคนขายรถบางสะพาน อันนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลา <laughs> ค่ำมืดตื่นตาเนี่ยครับผม ก็เพราะว่าเพิ่งได้โตมากครับผม <coughs> เพิ่งได้โตมากก็เลยได้กลับค่ำนะครับผมกลับมืด ครับผม ก็เฮ็ดจั่งใดได้นะครับ ไปเบิ่งอยู่สามสี่คันนะมันบ่ผ่านครับผม ก็เลยต้องใช้เวลาจักหน่อยครับในการหารถยากลำบากก็ก็ต้องเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเจ้าของนะครับผม อันนี้ก็ <coughs> ได้ตัวน้อง ท้ายเบนซ์มาครับผมผู้ใดเป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของท้ายเบนซ์นะครับ <laughs> นี่ครับผมเอามาให้นะครับ ถามกันเขามาหลายนะครับว่า ยามในเสียวท้ายเบนซ์มานะครับ นี่ครับผมเอามาแล้วครับผม ท้ายเบนซ์ ปีสองพันหนึ่งโดยซ้ำครับผม นะครับรถคันนี้ครับ ปีสองพันหนึ่งนะครับผม <coughs> ก็ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ใส่สองระบบนะครับผม ใส่แก๊สก็ได้น้ำมันก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผมแล่นน้ำมันอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ครับ นะครับ เข็มไม่ขึ้นตัวเข็มนะครับผม เข็มใส่ได้นะครับ ไอตัวรูปเครื่องตัวนั้นนะตัวสีส้มๆนะไม่ต้องไปตกใจนะครับเป็นธรรมดานะครับรถใส่แก๊ส บางรุ่นก็ขึ้นบางรุ่นก็บ่ขึ้น แล้วแต่รุ่นแต่เครื่องครับผม ในเครื่องเดิมๆของมันนะครับผม อันนี้ <coughs> เป็นหลังคาเอ่อ เป็นหลังคาไอ เขาดีไอ เออยังอะ เคปล่าเออเคปล่าสีดำครับ นั่นก็โอเคนะครับสภาพสวยครับ ถ้าผมผมเว้าเกินเกินไว้นะครับราคาผมที่ผมเกินเกินไว้มันอาจจะถึงแปดหมื่น มันอาจจะถึงแปดหมื่นสี่อ่ะ ครับผม มันอาจจะถึงแปดหมื่นสี่นะ น่าจะรวมส่งเบิดแล้วมันน่าจะถึงแปดหมื่นสี่ครับประมาณแปดหมื่นต้นๆน้อยๆอาจจะแปดหมื่นสองแปดหมื่นสามนะครับผมกับเดี๋ยวสิบอกรายละเอียดอีกทีนะครับ แต่ถ้ามารับเองก็ผมก็ตีลงไปเลยครับว่าประมาณเจ็ดหมื่นเก้าอ่ะแต่มารับเองนะครับมาเบิ่งมาชมเอง โอ้แรงแรงแรง <laughs> เออเจ้าของร้อยสิบของเพิ่นร้อยเท่าใดบุ ร้อยสี่ร้อยห้าด้วย เอ่อตอนนี้ก็ฮอด ก็เลย อาจจะเลยเพชรเพชรบุรีมาแล้วนะครับผม นะครับ ทางนี้นะครับอันนี้แลนมาจาก ปทุมธานีนะครับผมเอามา เติบหนึ่งอยู่ครับกว่าจะฮอดบางสะพานก็ ประมาณหลายร้อยโลอยู่ครับประมาณ สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าโลเนี่ยครับผม ประมาณนี้นะครับ ผมก็ <coughs> ก็คือจังบอก นะครับผม การซื้อรถมือสอง ผมเป็นคนนำเสนอ แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมก็บ่รู้คือกันว่ามันดีบ่ดีหม่องไหนแน่แต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสเบิ่งผมก็รู้สึกว่ามันดีผมจึงได้เอานำมาขายนะครับผม ก็ขอให้บางคนเข้าใจนะครับในการซื้อ คุณก็ต้องเผื่อใจหรือว่าแบ่งใจไว้จักหน่อยนะครับเพื่อ ความเจ็บนะครับรถมือสองนะครับหลักหมื่นนะครับ มันก็บ่ได้คิดว่าจะเป็นรถป้ายแดงนะผู้ใด เอ่อคิดว่า บ่อยากจะจู้จี้จุกจิกก็ให้ไปออก มือแรกนะครับป้ายแดงนะครับ เจ็ดแปดแสนนะครับ อ่าหกเจ็ดแปดแสนนะครับ ถ้าถึกๆเนี่ยก็ลดรุ่นน้อยๆสี่แสนกว่าบาทนะครับผม อันนี้มันราคาหลักหมื่นนะครับผม บ่แม่นป้ายแดงนะครับผม อันนี้เก็บเต็มที่สี่แสนมันก็บินได้หมดแล้ว <laughs> นะครับขายตามที่ปัญญาหรือว่าความรู้ เท่าที่มีนะครับผม บางคนนะครับ ก็มีปัญหากับทางครอบครัวโดยการที่มาซื้อ รถนะครับก็ขอแนะนำนะครับผมให้ปรึกษา ครอบครัวนะครับภรรยาหรือว่าสามีหรือว่าลูกเต้าเล่าก่อนนะครับผมให้เว้ากันให้มันเรียบร้อยครับเพื่อจะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่หลังนะครับผม อ๋อไปไป จะเฝ้าไรล่ะ <laughs> โอ้โชคดีปลอดภัยทุกผู้ทุกคน นะครับผม มันก็สิบ่ได้เป็นปัญหาที่หลังครับในการซื้อซื้อขายมาแล้วเมียบ่มักลูกบ่มักก็มีปัญหากันที่หลังนะครับ มัน อาจเบิ่งแล้ว มันก็บ่ดีนะครับ กับตัวเจ้าของกับคนขายผมนะครับผม คนขายนะครับเขาขายไปแล้วคือจ่ายเงินก็คือจบครับผมคือจบหน้าที่จะบอกไว้ก่อนนะครับผู้ใดที่ซื้อรถนะครับผม ที่ที่ไปคาดหวังกับเอ่อคนขายรถ มันเป็นไปบ่ได้นะครับที่ที่ว่าเออ ต้องมารับผิดชอบเวลาเอาไปแล้วบ่มักบ่พอใจก็คืนยามใดก็คืนได้หรือว่า ห้างยามใดก็ต้องให้ไปซ่อมบ่แม่นนะครับก็คือ คือตกลงปรงใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ จ่ายเงินกันแล้วค่อยเอารถไปนะครับบ่มีผู้ใดห้ามนะครับเงินในกระเป๋าของท่านนะครับเพราะว่าคนขายเขาก็บ่รู้คือกันว่า รถมันสิเป็นหรือว่าสิเกิดอิหยังขึ้นภายในภาคข้างหน้านะครับ แต่ว่าอยู่นำเขามันสามารถที่สิขี่ได้นะครับ หรือว่า เฮามาเบิ่งสภาพหรือว่าเฮามาสำรวจสภาพแล้วเออมันโอเคนะครับ เอาไปแล้วมันพังจังซี่บ่มีผู้ใดนะครับมารับผิดชอบในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในการตัดสินใจผมก็อยากให้คิดเบิ่งดีๆก่อนนะครับก่อนที่ซื้อรถมือสองนะครับผม นะครับในขณะช่างเขาก็ยังบ่รู้ บ่แม่นว่าปึ๊บเออมันเป็นแบบนั้นแล้วเขาสิรู้ปัญหามันก็บ่แม่นเลยครับ เขาต้องเบิ่งต้องม้างต้องพังออกครับ เขาถึงรู้นะครับ สาเหตุนะครับ นี่ คนขายนะครับ เป็นแค่คนหนึ่งที่นำรถมาขายนะครับ ความรู้ก็บ่ได้ถึงขนาดว่ารู้เบิดซุอย่างนะครับผม มันก็ต้องยอมรับในตรงนี้นำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่สิจ่ายเงินหรือว่าก่อนที่สิซื้อรถต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับผม นะครับ บ่เพราะว่ามันบ่สามารถที่สิไปเอาคืนหรือว่าสิไปเรียกร้องอิหยังจากคนขายได้แล้ว ผมนี่ก็เป็นเทิงคนซื้อคนขายด้วยนะครับผม ขายก็ขายครับ ซื้อก็ซื้อครับ เวลาผมซื้อมา มันร้างผมก็เรียกร้องหยังกับเขาบ่ได้นะครับ ผมก็ต้องทำใจหรือว่ารับกรรมไป ผมก็มีหลายเคสหลายเที่ยวนะครับ ที่ผมต้องได้ลากรถเข้าอู่ หลายเที่ยนะครับผมก็เจ็บมาหลายคือกันครับ ผมก็เมื่อยนี่แหละครับ <coughs> บางทีผมก็บ่ได้รับนอนข้างถนนนะครับผมรถมันร้างกลางทาง ผมก็ต้องนอนข้างถนนเพื่อสิรอรถมื้อเช้าเอาเข้าอู่ไปซ่อมไปเก็บ อันไหนที่บ่ดีอยู่นำผมผมเก็บให้เบิดให้มันน้อยที่สุดล่ะครับผม แต่ว่าถ้าไปถึงมือลูกค้าแล้ว ผมก็บ่สามารถที่สิมารับผิดชอบในตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่า จั่งซั้นมันก็ตายนะครับผม ตายห่าตายโหงซื่อๆบ่มีผู้ใดเฮ็ดนะครับผมบ่มีพ่อค้าผู้ใดเฮ็ด <laughs> ร้างยามใดก็สิเออคุณต้องรับผิดชอบรับผิดชอบมันก็บ่แม่นครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงบ่มีไงครับ ว่าต้องรับประกันขนาดรถราคามือสองอะราคาเป็นแสนบ่มีเลยครับ ว่าเต็นท์เขา สิมารับประกันหรือว่าเอ่อสิมาซ่อมให้ ทุกขนาดการใช้งานนะครับบ่มีครับผม <laughs> ขนาดรถราคาเป็นแสนนะครับนับประสาหยังเป็นหมื่นนะครับ แม้แต่มื้อเดียวเขาก็บ่รับประกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเบิ่งเองนะครับผม ใช้ความรู้ความสามารถเองนะครับผม ว่าพ่อค้าบางคนเขาก็อยากเขาก็ตั้งใจที่สิขายรถที่มันดีๆที่สุดนั่นแหละเขาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิขายรถมันบ่ดีนะครับ แต่ว่าบางทีก็คืออย่างผมบอกนะครับ ความชัวร์มันบ่มีนะครับ บางทีมันก็บ่แน่บ่นอน ทุกครั้งเสมอไปนะครับผม ก็ขอให้เบิ่งดีๆครับ ให้เบิ่งให้แยงดีๆ ผมก็ย้ำตลอด ย้ำเสมอนะครับผม นะครับ ผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะนำ รถมาให้ท่านได้พิจารณาได้เบิ่งนะครับ ผมก็เว้าไปตามความเป็นจริง นะครับผม อย่างไหนที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นแนวกับผมผมก็ยินดีครับ ยินดีที่ที่รับผิดชอบ เวลาผมเอาไปส่งหรือว่าหรือว่ามาเบิ่งเนี่ยเวลามันห่างมันเพกันในขนาดทดลองขับ ในขนาดเบิ่งรถเนี่ย ผมก็ ยินดีที่สิบ่ขายนะครับ หรือว่า ผมยินดีที่สิเก็บให้นะครับผม ในส่วนที่ผมเฮ็ดได้นะครับผมเอาเป็นว่าซื้อขายกันไปแล้วก็ ต้องมารับเอาทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้ครับผมบ่มีผู้ใดเฮ็ดในโลก <laughs> เออก็ฝากไว้นะครับผม นี่ก็ฝากไว้นำนี่ครับผมกำลังขี่กลับบ้านอยู่นี่ กำลังเมาอยู่นี่ครับขี่เร็วบ่ได้ตามปกติพุ่นละร้อยยี่ร้อยสามพุ่นละ <laughs> โอ้ นะครับมิซูบิชิไทเบนนะครับปีสองพันหนึ่งนะครับผม เกือบซ้ำปีซ้ำซ้ำนิสสันซันนี่นีโอครับแต่ว่าราคา บ่ถึงแปด หมื่นเก้าดอก แปดหมื่นต้นๆแปดหมื่นสอง นี่แหละประมาณนี้แปดหมื่นสาม ที่ผมตีไว้นะครับ แต่ว่าถ้ามารับเองก็เจ็ดหมื่นเก้าครับผม อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับเพราะว่ามันกับ ปีสองพันหนึ่งนะครับ กระจกไฟฟ้าครับสี่บาน แต่ว่าอันระบบปรับข้างเนี่ย ใส่ตัวนั่นน่ะ ที่เห็นอยู่นะครับกล้องได้ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามแล้วก็เข้าใจดีเสมอมานะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถึงการซื้อเลือกหารถนะครับ ถ้า คิดสิเอาดีสิเอาเนียบเลย ผมแนะนำนะครับอย่าแต่มาซื้อมือสองครับ ให้ไปซื้อป้ายแดงนะครับผม ราคา สี่แสนขึ้น รถรุ่นเล็กๆน้อยๆสุดกับประมาณนั้น สี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนขึ้นไป จนเป็นล้านหมดละนะครับผม <laughs> ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเว้ามาสู่กันฟังครับ ว่ารถมันกำลังเข้านะครับ ผู้ใด มักหรือว่าผู้ใดชอบสนใจนะครับ จับจองกันได้นะครับ เอ่อมิซูบิชิไทเบนนะครับ ปีสองพันหนึ่งนะครับผม เออ สภาพก็พอได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็บ่สามารถที่จะบอกว่ามันดีได้เพราะว่ามันบ่แม่นรถป้ายแดงนะครับ มันดีแบบสุดยอดจังซี่คงสิเป็นไปบ่ได้นะครับ ถ้าสิเว้าได้ก็ต่อเมื่อขี่ออกจากศูนย์นะครับ <laughs> มันก็ต้องมีนิดมีหน่อยนะครับผม ไปซื้อไสคือกันนะครับผม เขาบ่มีเก็บให้หรอกครับ เพราะว่าถ้าผมบ่ได้ไปหาหลาย คันปานนี้นะครับ ผมไปหาสามสี่คันแล้วมื้อนี้ มันบ่เป็นคืออย่างในภาพนะครับผม เขาเว้ามาแล้วมันงามเบิดนะครับผม แต่ว่าไปเบิ่งในความเป็นจริงแล้ว มันก็ แต่ว่าก็ต้อง มันบ่แม่นว่าสิเอาดีทุกอย่างได้นะครับผม รถมันก็ต้อง เอ่อหยวนๆกันไปบางครั้งนะครับ เพราะว่ารถมือสองนะครับ ราคานี่ประมาณหลักหมื่นนี่ หาสิเนียบเลยบ่มีหรอกครับ ในโลกนี้ หามาโลดเพราะว่าผมก็ต้องการที่สิหาที่สิซื้ออยู่ ถ้ามีนะครับผม ครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับทาง YouTube ทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับผมบางทีผมก็อาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์ หรือบ่ได้ตอบเพราะว่าผมบ่ว่างนี่แหละครับไปหารถจังซี่แหละบ่ค่อยได้ตอบ บ่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะครับผมส่วนมากถ้าบ่มีรถหรือว่ารถบ่พร้อมผมก็สิ บ่ค่อยได้รับนะครับ สายนะครับผมแต่ว่าถ้ารถมีหรือว่ารถเข้ามาผมผู้ใดโทรมาผมก็ได้รับอยู่ครับผมผู้ใดสิจองไว้ผมก็ยินดีนะครับผมผู้ใดสิมาเบิ่ง ก็เรียนเชิญนะครับ <coughs> ให้มาเบิ่งด้วยตัวตนเองนี่เป็นการ <coughs> ขอโทษขออภัยครับ <coughs> เว้าหลายน้ำลายน้ำลายขึ้น <laughs> โอ้ เออ แต่ผู้ใดสิมาเบิ่งด้วยการส่วนตัวก็ยินดีนะครับแต่ว่าผมก็ขอแนะนำนะครับให้มาเบิ่งดีกว่าครับผม ให้มาเบิ่งรถด้วยตนเองนะครับ มันถึง จะดีนะครับผมดีบ่ดีพอใจบ่พอใจค่อยจบนะครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย